สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับวชิรเมธ ธเนศสิริพงศ์ครับอาจารย์ประจำ eFin School นะครับวันนี้อยู่ในหัวข้อคนที่ซื้อกองทุนลดหย่อนภาษีนะครับไม่ว่าจะเป็นRMF หรือว่า SSF นะครับ เราควรปรับพอร์ตเพื่อรับเงินเฟ้ออย่างไรดี ซึ่งผมเองอ่ะก็ซื้อกองทุนลดหย่อนภาษีด้วยนะ แต่ว่าผมจะไม่ได้ซื้อแบบคนทั่วไป คือคนทั่วไปเนี่ยมักจะนิยมซื้อแบบ DCF อ่ะเฮ้ย DCA ผู้ผิดอ่ะก็คือว่า ซื้อไปเรื่อยๆอ่ะ ทุกปีทุกปีแล้วก็มักจะนิยมซื้อเฉพาะช่วงปลายปีด้วย ซึ่งจริงๆอ่ะไม่ควรนะ จริงๆควรจะกระจายการซื้อ คืออย่างน้อยซื้อทุกเดือนอาจจะดีกว่า หรือถ้ามีความรู้เนี่ยซื้อตามกราฟเทคนิคเนี่ยโดยการดูกราฟเทคนิคนะครับผ่านโปรแกรม eFin Stock Pick Up ยิ่งดีใหญ่เลย รู้จังหวะจะโคนในการซื้อยิ่งซื้อปลอดภัย คราวนี้เราก็เลยจะพูดถึงว่าตอนนี้มันมีช่วงที่มันสำคัญนะแล้วผมก็กังวลว่าคนที่ซื้อกองทุนลดหย่อนภาษีระยะยาวเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ปรับพอร์ตคืออย่างนี้ ปกติแล้ว cycle ธุรกิจเนี่ยเวลาดีแย่เนี่ยมันอยู่เป็น10ปีนึกออกไหมเพราะงั้นเวลาเราซื้อกองทุนอ่ะเราก็ไม่ค่อยปรับพอร์ตเราก็ซื้อสะสมไปเรื่อยๆแต่คราวนี้ถ้าเราอยากจะได้กำไรจริงๆเนี่ยแล้วจังหวะชีวิตเราดีเนี่ย จริงๆเราควรที่จะต้องขายบ้างปรับพอร์ตบ้างไปซื้อกองทุนประเภทอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยถือโอกาสว่าวันนี้มาคุยกับคนที่ ซื้อกองทุนซึ่งเป็นคนทำงานลดหย่อนภาษีกันดีกว่าแต่ว่าผมเตือนนี้ก่อนนะตอนนี้ โลกเราเนี่ยมีความเสี่ยงว่าจะเข้าสู่ช่วงสภาวะเศรษฐกิจถดถอยดีกว่านะครับซึ่ง cycle เนี้ยอาจจะอยู่ยาวนานก็ได้อาจจะอยู่ 2-3 ปีก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่า เราจะร่วมมือกันแก้ปัญหาอย่างไร คือถ้าเกิดว่าเราอยากให้มันเป็น soft landing คือทุกคนพยายามจะช่วยกันไม่อยากให้มันเกิดวิกฤตรุนแรงเหมือนกับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราพยายามจะทำให้มันค่อยๆคือให้ค่อยๆแย่เพื่อที่ว่าจะได้ปรับทุกคนมีเวลาปรับตัวข้อเสียก็คือว่ามันจะซึมลงเรื่อยๆบางคนก็ไหวตัวช้าบางคนก็ไม่ได้ไหวตัวและ มันก็จะมีปัญหาตรงที่ว่าการลงทุนมันก็จะแบบ sideway down หรือนู่นนี่นั่นอะไรไปนะครับ ไม่ค่อยดีนักแต่ว่า มันก็ดูไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็จะมีประเภทที่ว่าล้มเร็วจบเร็วนะ 2-3 ปีจบเลยแล้วก็ recovery อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีหลายแบบในโลกการลงทุนแต่ว่าผมเองก็ตอบไม่ได้หรอกว่าจะเป็นแบบไหนแต่ว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นข่าวว่า มันมีนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยนะครับประเมินแล้วล่ะว่า มีความเสี่ยงว่าจะเกิด สภาวะเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยนะครับหรือว่าประมาณสัก ไตรมาส 2 ปี 2024 นะครับประมาณสักอีกปีกว่าอีก2ปีอะไรเงี้ย ซึ่งองค์ประกอบในอดีตเนี่ยที่เราวิเคราะห์มาเนี่ยมันก็คือสภาวะเนี่ยมันเกิดมาประมาณสัก4ข้อแล้วตอนนี้มันกำลังเกิดข้อ2คือองค์ประกอบของการเกิดวิกฤตเนี่ยมันเรียกง่ายๆว่า มันครบไปแล้ว3ข้อมันก็รออีกข้อเดียวก็คือเงินเฟ้อทรงตัวระดับสูงเป็นเวลานานซึ่งปัจจุบันเราอยู่มาแล้ว1ปีไอ้ที่ขาดก็คือที่ผมเว้นไว้ก็คือขึ้นดอกเบี้ยขึ้นเร็วและแรง นะครับขึ้นเร็วและแรงอ่ะซึ่งตอนนี้กำลังเกิดเราจะเห็นว่าเฟดเดี๋ยวไม่ขึ้น 0.5 เปลี่ยนเป็น 0.75 เลยดีไหมให้มันเร็วและแรงเลยดีไหม <laughs> มันจะได้จบอะไรอย่างเงี้ยนะครับinverted yield curve เกิดไปแล้วล่ะดอกเบี้ยระยะสั้นสูงกว่าระยะยาวก็เกิดอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นพร้อมกับดอกเบี้ยที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นคือมันขึ้น2อย่างพร้อมกันนะก็มีโอกาสที่จะเกิดเพราะว่าไอเหตุการณ์ยูเครนกับรัสเซียเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่ามันจะยาวนานเท่าไหร่ซึ่งเวลาเกิดสภาวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นตลาดหุ้นส่วนใหญ่เนี่ยปรับฐานนะครับประมาณ 30-50% เกิดล่วงหน้าเศรษฐกิจจริงคือในตลาดหุ้นสินทรัพย์เนี่ยมันลงก่อนเศรษฐกิจจริงแล้วล่ะแต่ว่าเศรษฐกิจจริงเนี่ยจะชะลอตัวเมื่อไหร่นะครับโดยงานวิจัยเนี่ยก็คือว่าหลังจากขึ้นดอกเบี้ยสูงสุดแล้วอย่างเช่น ตอนนี้ช่วงดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นใช่ไหมก็ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆซึ่งเราไม่รู้หรอกว่ามันขึ้นไปสุดที่เท่าไหร่พอขึ้นสุดเนี่ยมันก็คือเงินเฟ้อเริ่มลงถูกไหมพอขึ้นสุดแล้วเนี่ยหลังจากขึ้นสุดแล้วนะครับประมาณ 5-8 ไตรมาสจะเกิด วิกฤตในระบบเศรษฐกิจจริงหรือผมเรียกว่าเศรษฐกิจถดถอยในระบบเศรษฐกิจจริงดีกว่าเนาะ ก็คือจะมีธุรกิจทยอยปิดตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้ดีกว่าคนตกงานมากขึ้นนู่นนี่นั่นมากขึ้นอะไรเงี้ยน่าจะเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ลงทุนเพื่อลดหย่อนภาษีอย่างเช่นกองทุนปัจจุบันน่ะ SSF เนี่ยก็ต้อง10 ปีนะ ถ้า RMF ขึ้นอยู่กับอายุคนแหละถึง55ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าคนที่ลงทุนในกองทุนลดหย่อนภาษีโดยที่ซื้อไปเฉยอ่ะ ไม่เข้าใจเศรษฐกิจเลยซื้อแบบไม่มีคำแนะนำเลยผมว่าอันนี้เสี่ยง เรามาดูความเข้าใจผิดก่อนนะซึ่งผมคิดว่าคนที่มีความรู้อาจจะโอเคแต่บางคนไม่มีความรู้ลองฟังดูแล้วกันนะอย่างแรกเลยสิ่งที่ต้องระวังสำหรับคนที่ซื้อกองทุนนะครับในช่วงเศรษฐกิจถดถอยอย่างที่บอกนะอาจจะ 2-3 ปีหรืออาจจะอยู่นานกว่านั้น5ปี6ปี10ปีและไอ้กองทุนเนี่ยมันจะขาดทุนเรื่อยๆนะครับ อย่างแรกเลยก็คือกองทุนตราสารหนี้เนี่ยนะครับใน พวกเราจะเข้าใจว่าเวลาเราทำประเมินซื้อกองทุนเนี่ยมันคือกองทุนที่มีความเสี่ยงต่ำ แต่ในสถานการณ์เงินเฟ้อเนี่ยแล้วขึ้นดอกเบี้ยนะกองทุนเหล่านี้จะขาดทุนเพราะอะไร ผมบอกอย่างนี้ก่อนนะ โดยธรรมชาติอย่างตอนเนี้ยถ้าเราดูข้อมูลเนี่ยเราจะเห็นว่า ข่าวสารเนี่ยตราสารหนี้เนี่ย นะครับอย่างเช่นพวกพันธบัตรของรัฐบาลเนี่ยถูกขาย ถ้าผมพาไปดูโปรแกรม eFin Stock Pickup ใน ไปดูบอลดีกว่านะ บอลโฟให้ดูอย่างนี้เลย ก็จะมี กองทุนที่ขาดทุนน่ะ อย่างเช่น พันธบัตรรัฐบาลไทยเห็นไหมมันก็ลงมายาวนานตลอดเนี่ยถ้านับตั้งแต่ เดือน8ปี64เห็นไหมลงเรื่อยๆเลยเห็นไหม ก็คือไม่ใช่ไม่ขาดทุนนะขาดทุนนะ <laughs> ผมให้เราดูก่อนก็คือจาก 14.59 อ่ะ สมมติลงมาช่วงต่ำๆก็ 14.0 แล้วยังมีโอกาสลงได้อีกนะถ้าเกิดว่าตราสารหนี้นี้ถูกขายเรื่อยๆถามว่าอ้าวคุณเมธทำไมกองทุนตราสารหนี้ที่ว่าเสี่ยงต่ำถึงลงเรื่อยๆล่ะ อธิบายแบบยังไงดีอธิบายแบบง่ายๆอย่างนี้นะ คือคนที่ซื้อกองทุนไว้ไอ้พวกตราสารหนี้ไว้อย่างเงี้ยไม่ใช่ซื้อกองทุนซื้อตราสารหนี้ไว้เนี่ย ถ้าเวลาขึ้นดอกเบี้ยเรื่อยๆเนี่ย เราสู้ขายตอนนี้ดีกว่าแล้วเราไปซื้อตอนที่มันได้ดอกเบี้ยสูงๆดีกว่ามันจะได้ผลประโยชน์กว่าไงคนก็เลยขายคราวนี้พอคนขายเยอะๆตราสารหนี้มันก็ลงเรื่อยๆนึกออกไหม เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าเราลองไปดูนะไอกองทุนตราสารหนี้นะ ขาดทุนนะให้ดูอีกนะ ไปดูฟังก์ชันนะสำหรับใครที่ใช้โปรแกรม eFin Stock Pickup นะครับก็เข้านี่เลยหมวดกองทุนนะครับแล้วก็ใช้ตอนนี้ผมใช้ Fund Ranking นะยังไม่ได้ใช้ Fund Scanner นะ Fund Ranking เนี่ยเข้ามาเป็นหมวด ซึ่งผมจะพาไปดู กองทุนต่างๆย้อนหลัง อย่างเช่นในกลุ่มบอนด์เนี่ยนะ6 เดือนย้อนหลังเนาะ เราก็จะเห็นว่าผลตอบแทน 0.22 เนี่ยนะแต่จริงๆถามว่ามันมีบอนด์ที่ขาดทุนไหมมีเห็นไหมเห็นไหม ติดลบยังเยอะเห็นไหม นี่นะมีกองทุนบอลน่ะติดลบจนถึง 19% ก็มีนะ 18% ก็มี 16% ก็มีนะจริงๆผลตอบแทนมันน้อยอยู่แล้วนะแต่6 เดือนเนี่ยขาดทุนไปแล้ว10 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็มี อันนี้คือให้ดูเลยคือเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเป็นห่วงมากเลยคนที่ ลงทุนซื้อกองทุนลดหย่อนภาษีโดยที่ไม่มีความรู้เรื่องการลงทุนจริงๆอ่ะ แล้วถ้าดวงไม่ดีหมายความว่าเขาลงทุนในช่วงที่เศรษฐกิจถดถอยคือตอนที่เราลงทุนเมื่อ10 ปีที่แล้วอ่ะเราอยู่ในช่วงที่เศรษฐกิจมันดีใช่ไหมเป็นไซเคิลขาขึ้นเราก็ซื้อมาเรื่อยๆ10 ปีมันกำไรมาตลอดแหละเอ๊ะมันเสี่ยงต่ำจริงเนี่ยแต่พอเศรษฐกิจถดถอยไม่ใช่นะ มันอาจจะไม่คุ้มก็ได้นะไอ้ตัวนี้เตือนนะเห็นไหม แสดงว่ากองทุนเนี่ยอาจจะไม่รอดก็ได้สมมุติว่าเราคิดว่าเฮ้ยโอ้ซื้อหุ้นไม่คุ้มว่ะซื้อกองทุนตราสารหนี้ดีกว่าว่ะอย่างนี้นะสมมุติว่าต่อปีเนี่ยอยากจะลดหย่อนภาษีอย่างเงี้ยเอาละ อาจจะกลายเป็นแย่ก็ได้แล้วสมมุติถ้ามันเกิดวิกฤตกับค่าเงินประเทศใดประเทศหนึ่งแล้วมันกลายเป็นเนี้ยเราจะอาจจะขาดทุน2เด้ง <laughs> โดนค่าเงินด้วยโดนพันธบัตรเทขายด้วยอาจจะกลายเป็น2เด้งนะอันนี้ต้องระวังนะ อ่ะต่อมา อันที่2ไม่ต้องพูดกัน กองทุนหุ้นเนี่ยจริงๆหุ้นทั่วโลกเนี่ยลงอยู่แล้วเอางี้ดีกว่าผมให้ดูอย่างนี้กัน ก็คือหุ้นทั่วโลกอ่ะลงอยู่แล้วนะช่วงเศรษฐกิจถดถอยอ่ะแต่เพียงแค่ว่าใครจะฟื้นตัวเร็วกว่ากันแล้วสามารถแย่งส่วนแบ่งการตลาดได้มากกว่ากันอันนี้ผมเข้าใจว่าเป็นเหตุผลที่ว่าเขาแนะนำให้พวกเราส่วนใหญ่อะ DCA คือ Dollar Cost Average ไปเรื่อยๆ แต่ในสถานการณ์เนี้ยถ้าในมุมมองผมก็คือว่าปกติเนี่ยเราก็จะซื้อ อย่างบางคนอาจจะซื้อกองทุนทุกเดือนอันนี้ก็ดีหรือบางคนอาจจะซื้อรวบปลายปีตอนนี้นะปีนี้มีโอกาสที่ซื้อรวบปลายปีจะคุ้มกว่าซื้อทยอยซื้อทุกเดือนแหละ เพราะว่าพอเศรษฐกิจมันมีความเสี่ยงใช่ไหมมันอาจจะชะลอตัวใช่ไหม ซื้ออย่างเงี้ยแต่คราวนี้ถ้าเราจะซื้อกองทุนไหนโดยธรรมชาติเราก็ต้องซื้อที่คิดว่าเขาสามารถคือเวลาแย่มันแย่หมดอะแต่เวลาฟื้นตัวเราต้องลุ้นให้เขาฟื้นตัวได้เร็วกว่าคนอื่นผมยกตัวอย่างอย่างนี้นะ สมมุติว่าใครซื้อ ผมพาไปดูงี้ดีกว่า อันนี้คือ SET Index บางคนซื้อเซ็ต50 6 เดือนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ผลตอบแทนอยู่ประมาณเนี้ยประมาณเรียกง่ายว่าพอร์ตอาจจะยังไม่ไปไหนนะแต่ผมให้ดูเวียดนามดีกว่า6 เดือนนะ เวียดนามเนี่ยถ้าเห็นไหมมันก็จะมีติดลบแบบเยอะเหมือนกันนะเวียดนามอ่ะก็อยู่กับประเภทนะเห็นไหม 8% 10% 20% เพราะว่าเวียดนามมันขึ้นมาเยอะไง ก็ให้ดูก็คืออันนี้มันก็น้อยกว่า คือเวียดนามเป็น growth ไทยเนี่ยมันไม่ growth มันไม่ไปไหนเลยมันก็เลยอยู่แบบเดิมแต่ว่าผมแค่ต้องการจะให้ดูว่า เราอ่ะ จะต้องพิจารณาเป็น คือจะต้อง selective อะว่ากองทุนหุ้นเนี่ยจะหุ้นประเภทไหนหรือหุ้นประเทศไหนอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าต้องเลือกแต่หัวใจสำคัญก็คือว่าต้องเลือก อย่างเช่น ถ้าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวอย่างที่ผมบอกผมก็จะหลีกเลี่ยง เหมือนไม่แน่ใจว่าเคยคุยกับพวกเราไปนะ <laughs> ก็คือยุโรปเนี่ยเลี่ยงอยู่แล้ว ยุโรปสหรัฐก็ลดพอร์ตไปแล้วที่เราคุยกันนะสหรัฐพวก tech อะไรลดพอร์ตไปแล้ว จีนก็รออย่างเงี้ยโฟกัสนะหรือว่าพวก บริษัท tech ขนาดใหญ่ก็รอเพราะว่าเรารอให้ cycle เพราะมันแพงอ่ะพอเศรษฐกิจถดถอยพวกนี้มันแพงเราก็รอซื้อทีเดียวดีกว่าไม่รีบ ใช่ไหมขายออกไปด้วย พอขายไปแล้วเอาเงินไปพักที่ไหนเดี๋ยวว่าอีกทีนะแต่ว่าเป็นความเข้าใจผิดที่ต้องระวังกองทุนตราสารหนี้เนี่ยซื้อไม่ได้กองทุนหุ้นเนี่ยจริงๆแล้ว ก็ยังไม่ควรซื้อถ้าจำเป็นต้องซื้อจริงๆก็ต้องซื้อในสัดส่วนที่น้อย กองทุนอสังหาล่ะแย่เหมือนกันเลยให้ดูอีกพาไปดูกองทุนอสังหา อันนี้ก็จะหมวดเห็นไหม fund property แต่ว่าเป็นทั้งไทยทั้งต่างชาติเลยนะไทยแล้วก็ foreign เลยนะ6 เดือนก็คือว่า ให้ดูก็ขาดทุนหมดอ่ะเพราะว่าอะไรเพราะพอช่วงดอกเบี้ยขาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ไปหมดอ่ะไอ้เช่าผลตอบแทนมันอาจจะแพ้ดอกเบี้ยเหมือนกันน่ะเพราะปกติกองทุนพวกนี้ในสภาวะปกติอ่ะมันดีกว่า ฝากเงิน นิดหน่อยเองแต่เงี้ยไหมก็แย่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะซื้อประเภทกองทุนเห็นไหมโดนไปแล้วเนี่ย3ประเภทนะถ้ามี RMF นะแย่ไปแล้วนะ3ประเภทนะ แต่ถามว่าในสภาวะเนี่ยถ้าเราต้องซื้อจริงๆนะเพราะว่าเราเพื่อลดหย่อนภาษีเราต้องซื้อทุกปีแล้วรอ cycle ไม่ได้รอกราฟเทคนิคไม่ได้เนี่ย มันจะมีกองทุนอยู่ แต่เผื่อคนที่ไม่ได้ลดหย่อนภาษีด้วยนะอย่างแรกเลยถ้าแบบนึกอะไรไม่ออกปลอดภัยสุดคือ อ้างอิงเงินเฟ้อนะ อันนี้ก็ ถ้าคุณแบบว่าเพราะว่าช่วงนี้เงินจะเฟ้อเรื่อยๆแล้วก็ขึ้นดอกเบี้ยเรื่อยๆถามว่า ก็คือตัวนี้เลยกรุงไทยป้องกันเงินเฟ้อ คุณก็จะเห็นว่ามันขึ้นมาตลอด คือชาวบ้านชาวเมืองลงเนี่ยเขาขึ้นตลอด นะ อันนี้ก็เป็นการพูฟชัดเจนเห็นข้อมูลแล้วล่ะว่าเขาพูฟและถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจถดถอยเงินยังเฟ้ออยู่แล้วเราไม่หยุดเนี่ยแสดงว่ากองทุนเนี่ยมันก็จะปกป้องได้แต่มันไม่มี สำหรับลดหย่อนภาษีนะแต่ถ้าเคยเกิดใครอยากซื้อนะ คราวนี้มีอะไรอีก ที่ปลอดภัยอ้างอิงเงินเฟ้อนะแล้วก็ทองคำคราวนี้พาไปดู เราก็ต้องใช้โปรแกรมให้เป็นประโยชน์ดึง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  สำหรับใครที่ ใช้ Platinum User ก็ดาวน์โหลด template เหมือนเดิม ก็คือ อยู่ในแท็บ Special นะ พวก Global Flow พวกนี้ลองไปหาโหลดในนี้ดูนะในแท็บ Special อ่ะผมมี set template ไว้ให้แล้วเนี่ยเห็นไหม Bond Flow Global Flow อะไรพวกนี้เข้าไปดาวน์โหลดมาใช้ได้เลยนะครับ อ่ะ คราวนี้พาไปดู อ่ะคราวนี้ ตอนนี้ มันจะมีหมวดที่เวลาเราสแกนอะ ranking นะครับมันจะมีหมวดที่เกี่ยวกับนี่เห็นไหมFund for Tax ก็คือสำหรับลดหย่อนภาษีทั้งหมดเลยรวมกันอยู่เนี้ยแล้วดูย้อนหลังไป6เดือนเรามาไล่ดูนะ ก็คือเนี่ยเราจะเห็นทองคำเห็นไหม โกเนี่ยราคาทองคำเดี๋ยวติดเพราะฉะนั้นเนี่ย ง่ายๆเลย ถ้าเกิดว่าคุณซื้อกองทุนตราสารหนี้อ้างอิงเงินเฟ้อเพื่อลดหย่อนภาษีไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีก็ให้คุณไปซื้อ RMF ที่เกี่ยวกับทองคำก็ได้ ซื้อตามโควต้าได้ หรือสินค้าโภคภัณฑ์อื่นๆก็คือพลังงานถ้าเราเอาตรงๆเลยก็คือน้ำมัน นะครับมันก็จะ safe กว่าถ้าเกิดว่าเรามาดูกราฟเทคนิคพาไปดูอันนี้คือกราฟราคาทองคำปัจจุบันตรงกลางเนี่ยคือกราฟ week ถ้าเราสังเกตก็คือว่าตอนนี้ราคาทองคำเนี่ยเห็นไหม เขาอะกราฟเนี่ยเขาปรับตัวเพิ่มขึ้นนะ1 2 3 4ตอนนี้4สัปดาห์ล่าสุดก็คือ1เดือนที่ผ่านมาคราวนี้เรามาดู SET Index นะ ถ้าเราพูดถึงหุ้น SET Index เนี่ย1 2 3 4เนี่ย4แท่งล่าสุดคือลงนะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อน ถึงเวลาจริงๆแล้วเนี่ยทองคำมันก็ยังป้องกันความเสี่ยงได้ดีกว่าผมว่าตอนนี้ทุกคนก็จะอย่างที่เคยพูดกันแหละพอเรากลับมาดูเรื่องบิตคอยน์อ่ะมันก็ยังไม่ ได้ ป้องกันวิกฤตหรือว่าได้รับการยอมรับขนาดทองคำคือมันต้องใช้เวลาแหละเพราะว่ามันเป็นสินทรัพย์ดิจิตอลมันเป็นใหม่อ่ะมันใช้เวลานะครับ อ่ะให้รอเวลาหน่อยแล้วกันนะ ผมมองอย่างนั้นนะ แต่ว่าถ้าจะเพื่อลดหย่อนภาษีเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีคราวนี้ เวลาเราจะใช้ฟังก์ชันสำหรับคนที่มองหาเนี่ยนะครับก็ ให้ใช้หมวด อันแรกเลยใช้หมวดนี้ถูกไหม เพื่อเราจะดูว่า RMF ไหน ประเภทไหนที่ต้านทานได้แต่มันก็จะมีที่ลงโหดๆนะ พวกหุ้นน่ะมันก็จะลงเละเทะเลยถ้าเราไปดูเห็นไหมอย่างกองทุนหุ้น property เห็นไหมลง 19% 20% ไอ้พวกนี้ที่เราคุยกันแล้วที่เลี่ยงเพราะฉะนั้น ตอนนี้ถ้าเราคิดว่า RMF ปลอดภัยเนี่ยนะครับอย่างน้อยเรานึกอะไรไม่ออกเนี่ยไปทองคำก่อน นะครับไปทองคำก่อนเห็นไหมทองคำส่วนใหญ่ก็จะติดเยอะค่อนข้างที่จะปลอดภัยถ้าเกิดวิกฤตจริงแต่มันจะเป็นสายป้องกันแล้วถึงเวลาเราค่อยสวิตช์เปลี่ยนกองอีกทีนึงก็ได้นะ อีกอันนึงที่แนะนำให้ดูควบคู่กัน ดูกอง หัวข้อนี้นะ global equity นะ นี่เลยตัวนี้เลยนะครับ MSCI World เลยก็คือว่าเราดูทั่วโลกเลยว่าเอ้ยมัน เราจะเห็นว่า energy เนี่ย 40% นะ <laughs> คือน้ำมันอะ mining ก็8เห็นปะ อะไรพวกเนี้ยเนี่ย ผมว่าใครที่ ดูเป็นไอเดียนะคือจริงๆผมก็จะว่าเราดูไอหัวข้อภาษีเนี่ยเราเพราะเราอยากจะซื้อเพื่อลดหย่อนภาษีจริงๆแต่เราดูหมวดเนี่ยเราจะรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมีสินทรัพย์ประเภทไหนที่มันทานทนบ้างพอเศรษฐกิจมันแนวโน้มแบบชะลอตัวนู่นนี่นั่นอ่ะ อะไรมันไปยังไงบ้างเนี่ยนะก็อยากให้ ลองมาดูกันนะครับก็เป็นไอเดียแหละแต่ว่าถ้าเกิดว่า จะ ก่อนที่จะไปสรุปกันนะเดี๋ยวขออนุญาตขายของแทรกสักนิดนึงสำหรับใครที่นอกจากซื้อกองทุนและยังเหลือโควต้านะครับก็มาซื้อ efinGold ได้ นะครับทองคำนะดิจิตอลซื้อขาย24ชั่วโมงนะซื้อขายขั้นต่ำ 0.01 บาททองคำแหละ ราคาซื้อขายดีกว่าสมาคมทองคำเอางี้ดีกว่าซื้อขายได้24ชั่วโมงอะนะครับ ปกติแล้วราคาซื้อขายเนี่ยจะห่างกันแค่นี้เอง10กว่าบาทปกติราคาสมาคมอะซื้อขายต่างกัน100บาทนะครับแต่ว่าย้ำว่าเราซื้อทองคำเพื่อป้องกันความเสี่ยงไม่ได้ซื้อเพื่อเก็งกำไรนะแนะนำว่าพอร์ตที่แบ่งมาก็คือ 5-10% ของพอร์ตการลงทุนแบ่งมาสะสมทองคำไว้ป้องกันความเสี่ยงนะครับ แต่ว่า ก็ควรจะทยอยซื้อทยอยขาย นะครับหรือว่า ไม่ควรจะซื้อเป็นก้อนเดียวทีเดียวขายครั้งเดียวนะครับย้ำอย่างนี้แหละ ถ้าดูโดยรวมนะทรงโดยรวมน่าจะเป็นประมาณนี้อ่ะกลับมาสรุปกันทิ้งท้ายเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าถามว่าปีนี้เฉพาะปีนี้นะคนที่ควรจะซื้อกองทุนเพื่อลดหย่อนภาษี อย่างแรกเลยกองทุนตราสารหนี้ผมคิดว่าเราหลีกเลี่ยงไปก่อนเพราะว่าช่วงที่ดอกเบี้ยยังขึ้นอยู่กองทุนตราสารหนี้น่าจะยังขาดทุนได้อีกยกเว้นตัวเดียวก็คือว่าถ้าคุณไม่ได้ซื้อเพื่อลดหย่อนภาษีเนี่ยคุณก็ซื้อตัวพันธบัตรอ้างอิงเงินเฟ้อของกรุงไทยหมายความว่าถ้าเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นเขาจะให้ดอกเบี้ยเท่ากับเงินเฟ้ออ่ะเพราะงั้นยิ่งเงินเฟ้อเยอะเนี่ยคุณก็จะได้ดอกเบี้ยเยอะแล้วมันจะมีรูมที่คุณอาจจะได้ดอกเบี้ยเยอะ คุณอาจจะได้ผลตอบแทนจากกองทุนตราสารหน้านี้ ตราสารหนี้เนี้ยมากกว่าดอกเบี้ยเช่น ถ้าเกิดภาครัฐตัดสินใจนะว่าให้เงินเฟ้อสูงแล้วดอกเบี้ยต่ำคือเช่นเงินเฟ้อ 7-8% น่ะ แต่ยังดอกเบี้ยอยู่แค่ 2-3% น่ะเพราะว่า ขึ้นดอกเบี้ยไปเศรษฐกิจอาจจะเจ๊งอาจจะไม่คุ้มและถ้าเกิดออกท่านี้ กองทุนเนี้ยจะได้รับผลประโยชน์นะครับโดยที่แต่ว่าไม่มีลดหย่อนภาษีไม่มี IMF SSF นะครับก็ให้คุณเข้าใจไว้ ถ้าอยากจะซื้อนะตราสารหนี้นะแนะนำในนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นกองทุนหุ้น ถ้าตอนนี้จริงๆเลยโดยเวลาเหมาะสมเนี่ยผมคิดว่า คุณต้องหยุดหมดอะไม่ว่าหุ้นประเทศไหนนะกองทุนหุ้นประเทศไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าภาพรวมเนี่ยมีโอกาสที่เศรษฐกิจจะเข้าสู่ชะลอตัวแล้วมันอาจจะยาวๆก็ได้อย่างที่บอกนะตอนนี้ในงานวิจัยส่วนใหญ่ก็คือโฟกัสไปที่ไตรมาส 2 ปี 2024 เพราะฉะนั้นระหว่างที่เราถือไปแล้วเราขายไม่ได้สมมตินะเราก็ไม่สะดวกขายไม่ได้อะไรเงี้ย จะกลายเป็นแย่ไป นึกออกไหมงั้นอันนี้ต้องเลี่ยงนะ อันที่3กองทุนอสังหาที่คุณคิดว่าดีๆเนี่ย เหมือนตราสารหนี้เดะเลยเลี่ยงไปเพราะงั้น เลี่ยงไปแต่ว่าถ้าระยะสั้นต้องการซื้อคือซื้อรวบ แต่ว่าถ้าเป็นทองคำแนะนำว่าทยอยซื้อนะครับถ้าใครจะซื้อกองทุนหรือซื้อ efinGold ก็แนะนำทยอยซื้อเหมือน dollar cost average ยังได้อยู่ก็คือเดือนละครั้งอะไรเงี้ยยังได้อยู่ นะครับแต่ถ้าเป็นพวก สินค้าโภคภัณฑ์ อย่างเช่นกองทุนพลังงานอันนี้ยอมรับว่า มันยากแล้วตอนนี้เพราะว่าตอนนี้มันกลายเป็นว่ามันแพงแล้วไง แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเลื้อรังแค่ไหนไม่งั้นน้ำมันได้จริงๆก็ไม่อยากให้เสี่ยงซื้อหรอก นึกออกไหม ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับโดยเบื้องต้นโอเคถ้าเกิดว่าใครมีคำถามถามเข้ามาได้นะครับตอบได้จะทยอยตอบให้นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคำคอมเมนต์มากน่ารักมากนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับวันศุกร์ครับสวัสดีครับ